ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทยแพ้โดมินิกันศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามนัดสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สัปดาห์ที่สาม ณ เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยอันดับ ยี่สิบ ของโลกภายใต้การนำของโค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรลงสนามนัดที่สามพบกับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกันอันดับ เก้า ของโลกสถิติก่อนหน้านี้ในการพบกัน เจ็ด ครั้งหลังสุดไทยชนะ สอง ครั้งและแพ้ ห้า ครั้งผู้เล่น หก คนแรกของไทยในเกมนี้ประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ วริศราศรีทาเลิศ วิมลรัตนพันธ์ โดยมีปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกไทยเริ่มต้นได้ดีพิมพิชยาและอัชราพรทำแต้มช่วยให้ทีมกลับมาตีเสมอ สิบถึงสิบ ก่อนพลิกนำ สิบสามถึงสิบ แต่โดมินิกันเร่งเครื่องแซงนำ ยี่สิบถึงสิบเจ็ด และปิดเซตแรกได้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซตสองไทยพยายามสู้เต็มที่โดยมีช่วงนำ เก้าถึงหก แต่รับบอลแรกไม่ดีและเจอบล็อกหลายครั้งทำให้โดมินิกันพลิกกลับมานำและชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ขึ้นนำห่าง สองถึงศูนย์ เซต เซตสามไทยขึ้นนำ หกถึงสี่ และ สิบสี่ถึงสิบสอง แต่โดมินิกันเร่งสปีดไล่เสมอ สิบหกถึงสิบหก และแม้ไทยจะไล่มาเสมอที่ ยี่สิบถึงยี่สิบ แต่สุดท้ายพ่ายไป ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ส่งผลให้โดมินิกันชนะ สามถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบแปด และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สถานการณ์ในตารางคะแนนหลังจบแมตช์นี้ไทยแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะ หนึ่ง แพ้ สิบ มี ห้า คะแนนรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางส่วนโดมินิกันชนะ ห้า แพ้ หก มี สิบสาม คะแนนอยู่อันดับ สิบ โปรแกรมถัดไปทีมชาติไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สามพบกับทีมชาติแคนาดาในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย เช้ามืดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม